สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพซ่าหมาแสบแล้ว วันนี้เราจะมา เออเล่นโอ้เล่น โอ้โห มันก็จะแหลกๆวันนี้เราจะมาเล่น เออซีรี่ย์ใหม่ก็คือซีรีส์ หมู่บ้านแสนฮา วันนี้เราก็จะ เพิ่งตื่นมาจากฝัน โอ้ยแล้วก็มาเจอลุงที่ ฝนตก โอ้โห แล้วลุงนี่ก็โอ้โห เข้ามาอยู่บ้านหนูได้ไงเนี่ยลุง ที่บ้านหนูเอ้าปิดประตูอีกหนูจะออกไปลุง ปิดประตู อ่ะลุงเป็นเพื่อนหนูแล้วกันอันนี้คือฟาร์มเลี้ยงแกะเรานะ อืมโอ้โอ้โอ้มันแหลกอ่ะ เอื้อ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  อ่านี่คือแกะเรานะ แล้วถ้าเห็นมีคนเนี่ยมีคนเป็นลุงนี่ แล้วก็ จะแหลกๆหน่อยนะ ก็ลุงคือ คืออะไรรู้ไหม คือคน ที่มาทำ ที่มาเออไม่ใช่คน คนเลี้ยงแกะให้เรา อ่ะคนเลี้ยงแกะมาเลยไม่ดีอันนี้เป็น ของ โอ้โห เยอะเยอะมาก โอ้โหบ้านเราเดี๋ยวแย่งกันเข้าหมดเลยเนี่ยโอ้โห แบบ โอ้โหบ้านดิกระจูบนี่ฮึ แต่ฟักกี้นี่บ้านในอึดอัดมากเลยนะครับ โอ้ยแล้วก็มีฟาร์มข้าวแล้วก็เราก็ได้เลี้ยงไก่ด้วยนะแล้วคือไก่เรา ไม่อยากทำกรงให้เพราะว่าไม่มีทรัพยากร ก็เลยเออมันก็เลยอยู่บนเตียงนอนแล้วก็ออกไข่ นี่เป็นฟาร์มแต่เป็นฟาร์มของใครไม่รู้เราจะไม่เอานะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยอาหารฟรีอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลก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  อาหารฟรีเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ แหลกมากเลยทุกคน แหลกแหลกแหลก แหลกมาก เอื้อ เอื้อ อาหารฟรีเหรอ นี่ลุงอย่าบังสิ ขอโทษนะ คุณลุงบังหนูเปิดกล่องไม่ได้ อืม อาหารฟรี คุณลุง คุณลุงจะมายืนอะไรตรงนี้เล่า กินอาหารฟรีนะ ออกไป อาหารอาหารฟรีแต่อาหารในตัวเราก็เยอะอยู่แล้วนะ ต้องเอาก็ได้ ไปดีกว่า เอ๊ะ นี่มันอะไรน่ะ ตั๋วเหรอ อะไรอ่ะ ที่ใส่เงิน อ๋อ มีคนมาเล่นนะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแผนที่หมู่บ้าน ร้านเขา อุ๊ย มีทอง อ๋อ ให้จ่ายเงิน อ๋อ ไปตั๋ว อ๋อ อ่ะ จ่ายเงินละค่ะ แกล้งเขา แกล้งเขา เอาตัวอะไรใช่ไหมคะ โอเค เอาตัวใบนี้แล้วกัน อึ๊บ อ่ะ ไม่ เขาไม่ดึงออกแล้วกันนะ ชุบ ชุบ อะไรอะ สระน้ำ อู้ เย็นจังเลย อู้ เย็นเย็นอะไรเนี่ย ออนเซ็นเหรอ ออนเซล อุ้ย มีที่พักด้วย อุ้ย พักได้อะ อุ้ย อุ่นจังเลย บ่อออนเซ็น แต่ว่าบ่อออนเซ็นกลางหมู่บ้านดีที่สุดแล้วเนี่ย อุ้ย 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 ลึกมากเลย ช่วยด้วย ว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย ช่วยด้วย มินนาดู มินนานีมามีดู เฮ้ย ขอบคุณนะคะคุณลุง อุ้ย ขอบคุณนะคะลุงลุง หนูไม่ลืมนี่บุญคุณคุณลึกมาก นั่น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  เขามีฟาร์มเป็นของตัวเอง แล้วก็มีข่าวว่ามีคนทำสระว่ายน้ำส่วนตัว นี่เจ้าของบ้านหลังนี้ รวยเนาะ แต่สระก็เล็กอยู่ ตรงนี้แหละใหญ่ แล้วก็มีร้าน อะไรเนี่ย แบบ ร้านเบเกอรี่ฮะ ร้านเบเกอรี่ เขาบอกว่าร้านเบเกอรี่นี้มีของคาว ขึ้นไป ดูเมนู อ้าว ต้องขึ้นไปเหรอ อ้าว เมนูอยู่ด้านบนมีราคาให้ดู เอาอันนี้เป็นโต๊ะนั่งกินเหรอเนี่ย โต๊ะแค่นี้ ติ๊บ อ้าว โอเค คุณลุงขายของคะ อ๋อ สเต็กเนื้อวากิว สองร้อยสิบ สี่สิบแปดบาท เออ สลัดผัก ร้อยสี่สิบ ไข่ฟองดู เดี๋ยวแป๊บนึง ไข่ฟองดู ห้าสิบเก้าบาท แล้วก็มาม่าหกบาท <laughs> หนูไม่ค่อยมีตังค์นะคะคุณลุงหนูคะ มาม่าหกบาท แลกกับไข่ไก่ได้ไหมคะ เออ ก็จะได้เหรอ ของเขาขอขายนั้นหนูให้ไก่สามตัวค่ะ เออ เออ โอเค โอเค ได้ ได้ โอเคค่ะ ไหนคะ อ๋อ อ๋อ อยู่ในตัวไง อ๋อ โอเคค่ะ ยำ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 นั่งดีกว่า ย่อย่อ โอเค ยำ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  อืม ขอบคุณนะคะคุณลุง เลี้ยงไก่ให้ดีๆนะกัน ร้านเบเกอรี่ สมคำล่ำลือ มีแต่ของคาว ไม่มีขนม เปิดร้านเบเกอรี่ เลยสักนิด นี่ไงฟาร์มส่วนตัวเรา เราจะขึ้นไปก็ได้ก็ต่อเมื่อ ตึ๊บ ตึ๊บ ไม่มีใคร ไม่อยากให้คนเข้าไปก็เลยต้องทำแบบนี้ อืม ถ้าจะเข้าไปก็แบบ รีบออกแล้วรีบออก รีบขึ้นไปแล้วก็ อุ้ย ต้องเอาดิน กอดินตรงนี้ นี่ไงเอามาอุด นี่ไง เราจะเข้าก็แค่ เปิดทางแล้วก็เข้ามาแล้วก็อุด แค่นั้น แล้วเวลาจะออกก็ ก็ขุด เพราะว่าถ้าอยู่แบบนี้ชาวบ้านก็จะขึ้นไปไม่ได้ ฉลาด เอ๊ะ อะไรเนี่ย อะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย ช่างเถอะ ลา ลา เที่ยว ที่ชิเนียร้านเฮ้ย เฮ้ย เราก็มีทองเยอะเหมือนกัน ทำไมเราไม่เอาไปซื้ออ่ะ เวลาอะไรก็จะไม่รู้ เรา เอ้ย เราจำได้ว่ามี อะไรอยู่ใต้ ใต้เตียงเราอ่ะ จำได้นะ เฮ้ย นี่ไง ของลับ เฮ้ย หลังบ้านเรา เดี๋ยว ฟาร์มแกะ เยอะมาก หลังบ้านเรามีนี่ด้วย เฮ้ย หลังบ้านเรามีนี่ มีนี่ อะไรอะหลังบ้านเรามีสมบัติเหรอ คืออะไรอะหลังบ้านเรามีสมบัติก็ไม่ ชิปปิดไว้ก่อน ใครจะเห็นไหมเนี่ย อันนี้เราใช้พวกขุดนะทุกคน เฮ้ย อะไรอะอะไรตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้เลยอะ เอาตรงนี้เอามาหลบตรงนี้ เออไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยว ไม่เห็นจะมีอะไรเลย วัด โอ้ยเจ๊คะถึงเดนล็อกแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรเนี่ย มีคนหลอกเราเหรอ เอ้าเขาหลอกเรา เขาหลอกเราฮะตรงนี้ อืมอันนี้คือถังขยะนะที่ไม่อยากจะลงไป อืม เราเตรียมเงินดีกว่าได้ข่าวว่ามีคนไปซื้อมีที่ดินขาย แค่นิดเดียวเองอะเตรียมไปแค่ ยี่สิบ ห้าก็พอแล้วถ้าซื้อหมู่บ้านได้ทั้งหลัง ถึงได้ทั้งหมู่แล้วจ้ะเราเดินไปถึงกัน อยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่อุ๊ยอยู่ตรงอาหาร ฟรีตรงนี้เขาก็จะมี อุ๊ย ขายที่ดินสองล้าน สิบสองล้านเอง ช่องใส่เงินเหรออ๋อเขาแถมท็อตมาด้วย เอาแลกกันกับเงินนะครับ อืม แต่ว่า เราซื้อแล้วนะ เราให้ไป ยี่สิบห้าล้านเลยแบบไม่ต้องทอน เขาน่าจะแบบ แต่ว่าเราก็แค่ซื้อที่ดินนะเราไม่ เราก็แค่ซื้อที่ดินนะทุกคนเราไม่ได้ไปนี่อะไรเลยนะ แล้วก็สิคะ ก็ ซัมซี เอาไข่ออกมาให้หมดไข่ กาชาปองไม่ ดวงไม่ดีเลยโอเค ได้บ้านละ คือตอนนี้เรารู้สึก ดีมากเดี๋ยวไป อี พี สองหมู่บ้านแสนฮานะคะ อี พี สองจะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ อี พี สองจะมีไปหาอุปกรณ์มา ก่อเติมบ้านที่ดินหรูนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคนอ่ะอันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นอนก่อนนะคะ บาย